เราอยู่ให้ทุกคนในสุเวียนดอกเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้นะครับอยู่กับการรีวิวเจ้า Ford Focus เอส ที ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะก็คือรถปกเกมนั่นแหละเออเกมมันเอาคันนี้มาเป็นปกก็ก็ก็มีคนถามว่ามันคือรุ่นอะไรก็คือ Ford Focus เอส ที น่าจะใช่แหละมั้งน่าจะใช่นะก็เป็นรถคลาสสองราคา เก้าหมื่น บาทไม่แพงมากนะครับก็จัดเป็นที่เรียบร้อยจะเห็นสังเกตว่าช่วงนี้ตังค์ผมร่อยหรอเพราะว่า ไม่ได้มีไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเล่นเลยนะครับก็ <laughs> ช่วงนี้ทำงานทำงานหนักไปหน่อยนะครับก็ไปไปดูเจ้ารถกันดีกว่า และนี่คือตัวรถของมันนะก็ถือว่าสวยไหมสวยคือ ที่จริงคลิปนี้ผมกะว่าจะไม่ได้เป็นคลิปรีวิวนะจะเป็นแค่แบบคลิปแต่งรถตามปกเกมเออแต่ไปไปมาๆนะฮะเออที่พอแต่งไปแม่งสวยแถมแถมกูเสียเพชรไม่ใช่เพชรดิเงินเหรียญทองกับแม่งไปสี่สิบเก้าเหรียญโอ้โหเสียดายมากกับแม่งไม่งั้นพรุ่งนี้ก็ได้พันเหรียญนะแต่ก็พรุ่งนี้ผมขยันผมก็ได้พันเหรียญแหละแต่แบบโอ้ช่วงนี้คือแบบงานงานงานในชีวิตจริงนะคือแบบรุมเร้ามากเลยแบบอ่ะ เกมไว้ที่หลังแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะไปแต่งสวยก่อนนี่คือภายนอกภายในของรอบรถนะครับ ถือว่าสวยไหมมันก็ งั้นงั้นอ่ะมันงั้นงั้นอ่ะไอ้คันนี้มันสวยแค่ข้างนอกตอนแต่งนะไปเดี๋ยวไปดูร้านแต่งของกันดีกว่าไป นะแล้วก็เกิดเรื่องน่าน่าจะเหลือเชื่อมากคือการที่กูกดเข้าร้านแต่งรถแล้วแม่งเกมไม่เด้งภายในครั้งเดียวเหลือจะเชื่อมากกับตัวเกมนะแล้วที่พีคไปกว่านั้นคือฮะไอชุดแต่งตามปกแม่งไม่มีอยู่จริงฮะเนี่ยดูดิ edit เดี๋ยวคือแบบไล่ ทู ดี อะไรเนี่ย เอส ที เนี่ยของ Street X เนี่ยคือชุดแต่งของ Street X นะครับ ใช่ฮะ ไม่เหมือนเลย <laughs> อันนี้ก็งงอยู่เอ้าเอ้าแล้วอะแล้วแล้วคือยังไงคือ what the fuck ก็มันก็รถคันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะแต่แบบเนี่ยมันไม่มีอ่ะ เนี่ยมันไม่มีเนี่ยเนี่ย Street X นี่คือแบบมันก็ชุดแต่งมันคือเหมือนสุดแล้วผมดูทั้งกระจกดูกันชนอะไรแบบ Street X คือมัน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 คือใช่ที่สุดแล้วเนี่ยขนาดไปไล่หาทีอันก็แบบฮะ what the fuck ก็คือยังไงอ่ะ คืออะไรยังไงอะไรบอกกูทีนะแล้วก็คือไม่ใช่ราคาถูกๆนะสี่สิบสี่เหรียญทองนะครับบอกไว้ก่อนสี่สิบสี่เหรียญทองคุณต้องไปเล่นเก็บสี่สิบสี่ด่านเลยนะว่าจะได้อะสี่สิบสี่เหรียญทองเนี่ยนี่คือยังไม่รวมฝากระโปรงนะเดี๋ยวรวมฝากระโปรงอีก <laughs> ก็คือฝากระโปรงแม่งต้องซื้อแยกอ่ะคือแบบอะไรวะ คือแบบไปไปเดี๋ยวไปดูตอนแต่งเสร็จแล้วกันเลย อ่ะเนี่ย เสร็จละสี่สิบเก้าเหรียญทองนะครับบอกเลยว่าแม่งไม่ถูกเลยนะกับการเสียตังค์แบบสี่สิบเก้าเหรียญทองกับรถที่ไม่ได้ใช้งานอ่ะ โอเคฮะแล้วก็มาเลือกสีกันนะสีเดิมๆมันจะเป็นสีเขียว standard นะที่นะถ้าเกิดจะเอาตามปกเกมมันคือสีเขียวนี้แต่ผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบสีเขียวแต่แรกผมจะเอาสีเขียวพาสเทลด้วยคือแบบแม่งไม่ไม่เข้าอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนก็เลยอาเปลี่ยนเป็นเขียว metallic นะครับมันจะได้แบบสวยๆหน่อยนี่ แล้วก็พยายามดูตามปกแล้วว่าตรงไหนมันเป็นสีดำก็คือหลังคาหลังคากับสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะครับอ่าเนี่ย นี่หลังคาหลังคาดำนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์สีดำ นี่สีดำนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอย่างนี้มันก็จะแบบเป็นรถเกมมากเกินไปนะผมก็เลยทำการใส่เอกลักษณ์ของตัวเองไปเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องเป็นเอกลักษณ์หรอกคือสไตล์ สไตล์ของผมนะคือจะสังเกตว่ารถทุกๆคันผมสเกิร์ตข้างอ่ะมันจะเป็นสีแดง <laughs> ตั้งแต่หลายๆคันแล้วอะสเกิร์ตข้างผมจะเอาเป็นสีแดงทุกเกือบทุกคันอ่ะไม่ใช่เกือบอ่ะมันคือทุกคันอ่ะตอนแรกจะเอาสีดำเพิ่มแม่งไม่ได้สีแดงเนี่ยเห็นไหมตัดแบบสวยเลยอ่ะ สวยเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็สีล้อคิดไม่ออกจะสีอะไรครับแบบเออเอาสีเดิมๆสีเดิมที่มันให้มากันก็คือสีขาวเงินนะฮะเป็นสีขาวเงินโครเมียมที่ทำไปนะ แล้วตอนแรกจะเอา metallic เดี๋ยวเลื่อนๆมาดูเลยเออเป็น metallic มันก็แบบไม่เหนียวโครเมียมแล้วกันเวลาถ่ายรูปมันจะได้แบบมีแสงแบบระยิบระยับตรงล้อหน่อยจะได้ดูแบบหรูๆหราๆนะครับก็และนี่ก็ก็เสร็จแล้วโดนค่าทำสีสี่พันเจ็ดหนึ่งร้อยบาทก็ โอเคฮะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันว่ารถมันจะเป็นยังไง
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself.
เนี่ยสวยอะดีก็ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบนะกะแบบเออคลิปมันจะจบแค่นี้แหละเออกะไม่ทำอะไรแล้วนะแต่แบบไอ้เหี้ยแม่งสวยว่ะ แม่งสวยก็เลยแบบ นิดนึงนิดนึงขอแต่งนิดนึงแล้วประเด็นคือรถมันเป็นรถขับหน้านะบอกก่อนว่ามันเป็นรถขับหน้าแล้วคุณจำได้ไหมว่ากรณีเดียวของเจ้า Civic เอฟ เค อ่ะขับหน้าแล้วมันดิฟเป็นไงฮะใช่ครับนี่คือขนาดเดิมๆมันเดี๋ยวดูดิฟข้างหน้าดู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 เหี้ยแม่งดิฟได้กัน ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ได้ขึ้นคลาสสี่แน่นอนนะคันนี้เพราะว่าผมกะซื้อมาจอด ก็มันแต่งได้แค่นิดเดียวอะแต่งนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่เยอะมากเรื่องตังไปนะช่วงนี้เนี่ยไม่พอมีเวลาเล่นอยู่ <laughs> เรากลับไปมีเวลาเหมือนเดิมกันเดี๋ยวมาหาจัดการให้นะผมยังรออัปเดตหน้าอยู่ยังรอแบบอัปเดตต่อไปอยู่นะ ว่าผมจะเก็บเหรียญทองไว้ดองเจ้า จี ที อาร์ สามสิบห้า นะก็ เนี่ยเข้ามาที่หน้าร้านค้าแล้วก็กลายแบบดูดีของแต่งๆให้มาโล้นมากนอกจากยางเรซซิ่งแล้วก็แม็กขอบสิบแปดที่ให้มาแล้วก็อันนี้ก็เลยแบบอ่าตอนแรกคิดอยู่กูจะเอาดีไหมว่า แบบเอาไปมันไม่ทำอะไรอ่ะแต่แบบค่าสองแบบ ขอกล่องกล่องสักนิดนึงก็ยังได้ก็เลยไปดูเทอร์โบกับกล่อง กล่องน่าจะแรงกว่าก็เลยแบบ อืมนะตัดสินใจซื้อกล่องมานะแล้วก็แล้วก็จะเอาเทอร์โบด้วยฮะแต่แบบถ้าเกิดเป็นเทอร์โบสปอร์ตมันก็ไม่ได้แรงอ่ะก็เลยไม่เอาแล้วกันเปลี่ยนเป็นหัวฉีดแทนนะแล้วก็ไปไล่อย่างอื่นนะทุกอย่างก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วคือมันจะเกินคลาสสองแล้วนะผมกะไม่ได้แต่งอะไรคันนี้อยู่แล้วนะก็แบบเอามาทำแค่รีวิวเฉยๆรีวิวเนี่ยเฉยๆแหละเออก็คงไม่ได้ไปทำอะไรแล้วน่าจะจอดจอดเหมือนกับทุกๆคันที่ผมมีนะก็ ไม่ได้ทำอะไรกับน้องแล้วแล้วกูกดออกมาทำไมเนี่ย ยังไม่ได้ไปจูนเครื่องเลยโอ้โหแล้วออกอย่างช้าทุกคนดูดีออกช้ามากเข้าไปใหม่ <laughs> อ่ากดอัปเกรดเครื่องหน่อยไปปลดล็อกไปปลดล็อกเครื่องเล็กๆน้อยๆนะออกตัวดีขึ้นหน่อยนึงแล้วก็อ่า ไอ้ท้องล่างทำอะไรไม่ได้แล้วคือแบบมันตันแล้วผมเอาได้แค่คลาสสองก็คือเอาได้แค่นี้แหละนะแล้วก็ไปเดี๋ยวไปเจอกันใน map คลาสสอง มาเลียวนี่คือผมเล่น map เค เอส นะครับ map เค เอส คลาสสองผมจำได้ว่า map นี้ผมใช้เจ้า อาร์ สามสี่ ผ่านมาก็ทุลักทุเลอยู่กว่าจะผ่านเพราะว่าผมปกติผมจะขับแต่รถคลาสสี่คลาสห้าคลาสหกเนาะแล้วพอมากลับมาขับคลาสสองแล้วแบบไอ้เหี้ยใจจะขาดใจจะขาดจริงๆคือแบบกูขับไม่ได้เลยจริงๆแล้วแล้วก็ ดูไอ้ปอร์เช่คัน นี้ดีๆนะครับคือแบบมันขับรถส้นตีนมากดูเดี๋ยวดูเลยมันขับส้นตีนยังไง ดู มันเบียดกูฮะมันเบียดแบบเชี่ย อะไร what the fuck เว้ยเริ่มใหม่แม่งเลย <laughs> นะสู้ไม่ได้ก็เริ่มใหม่เพราะว่ามันไม่ใช่แบบคลาสสี่นะตอนที่ผมสอนนั้นมันจะเป็นคลาสสี่นั่นคือรถเราแรงพอที่สามารถไปแซงท้ายๆได้แต่คันนี้มันคือคลาสสองอ่ะมันแซงใครไม่ได้อยู่แล้วหรอก <laughs> จริงมันแซงใครไม่ได้หรอกนะตอนแรกก็คิดว่าจะ ก็คงแบบเอามาแข่งขำๆอ่ะคงไม่ได้อะไรหรอกนะเออก็เลยลองดูอ่ะแล้วนี่ผมมีอัตราแค่นิดเดียวนะเห็นปะคือทุกคันอ่ะผมแซงได้หมดนะแต่ปอร์เช่คือแรงมากนะคลาสสองอ่ะแรงชิบหายเลยแล้วรถบรรทุกมึงเลี้ยวมึงไม่ไปเลี้ยวแม่งกูถ่ายรูปส่งกรมขนส่งนะมึงสามร้อยห้าสิบนะไอ้สัส <laughs> ดูดิมันสู้ใครเขาไม่ได้เลยแล้วเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นแบบเนี้ยแล้วมันเล่นในเมืองอ่ะมันแหลกอ่ะเออคือแบบโคตรเกลียดเลยแบบอะไรที่มันต้องเล่นในเมืองคือแบบไม่รู้เป็นควยอะไรแหลกชิบหายแล้วดูดิ ดู อือนี่คือผมไม่ได้ทำช่วงล่างไงถ้าเกิดทำช่วงล่างมันก็น่าจะดีกว่านี้แหละแต่นี้ช่วงล่างเดิมเลยเปลี่ยนมาแค่กล่องกับหัวฉีด เอซิ่งแค่นั้นไม่ได้ทำอย่างอื่นเพิ่มแล้ว ดูฮะบอทมันก็ชนแหลกอะครับบอทชนแหลกอยู่แล้วอะ <laughs> เดี๋ยวข้างหน้าบอทก็พลาดพลาดนะแต่กูก็ไม่มีปัญญาแซงได้ <laughs> เดี๋ยวแล้วก็พลาดตามบอทนะตรงนี้ไม่ชินจริงๆมันไม่ชินกับด่านนี้จริงๆอะผมเล่นแค่ครั้งเดียวอะเล่นแค่ตอนผ่านแล้วก็ไม่ได้กลับมาเล่นด่านนี้อีกเลยครับผม ตอนแรกผมไปฟาร์มไอ้ map งูเขียวอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นฟาร์ม map ดิสนะมันฟาร์มเร็วกว่า ดูดิ โอ้โหชนแหลกอ่ะจริงๆคือแบบถ้าเกิดรถเซ็ตช่วงล่างมาหน่อยก็อาจจะดีกว่านี้แต่มันช่วงล่างเดิม แต่เซตเนี่ยไอเปลี่ยนแค่หัวฉีดกับกล่องอ่ะชนะได้แค่เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ก็ น่าจะโอเคครับตอนนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างใหม่บวกกับไม่ชินทางด้วยบอกแล้วก็ไม่ได้เล่นคันนี้ไงเลยไม่รู้จังหวะรถอะไรยังไงนะ เอาตอนนี้กูพลาดเหมือนเดิมอะ กูหาบ่อยมากเลย ง่วง <laughs> ตอนอัดคลิปนี่ตีหนึ่งแล้วนะ เฉียดเวลามาอัดคลิปตีหนึ่งสิบเก้า <laughs> แล้วก็ด้วยความสมองหมาปัญญาควายนะคลิปนี้ผมก็เอ้ยด่านเนี้ยผมก็คิดว่าเออ มันก็น่าจะแข่งแค่แบบสองรอบแล้วมั้งแล้วไม่ได้ดูด้วยว่ามันแข่งสามรอบแล้วก็ดูว่ากูทุ่มหมดตัวกับการแซงเลยรอบที่สองดู <laughs> ดูนะผมแซงมันได้นะแซงมันได้นะเนี่ยดู เอาแซงไม่ได้เหรอเอาเหรอเอากูแซงไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็คิดว่าเออมันคงจบแล้วก็ว่าอยู่กูเข้าเส้นแล้วเนี่ยทำไมมันไม่จบสรุปฮะแม่งแข่งสามรอบฮะความสมองหมาปัญญาควายกูแท้ๆเลยอันนี้ <laughs> ก็เลยแบบเอ้า เชี่ย สามรอบแล้วก็แบบเอ้ยผมแซงทันนะเดี๋ยวดูเลยว่าผมทันผมตามมันทันด้วยแต่นะด้วยความสมองหมาปัญญาควาย ก็ <laughs> เลยที่สี่สำหรับเกมนี้ไปเดี๋ยวรอดูได้เลยเนี่ย นี่มึงเบียดกูมากใช่ไหมนี่กูเบียดคืนด้วยแต่แม่งไม่เห็นตกเลยว่าทำไมกูโดนเบียดกูตกวะเกมแม่งไม่ยุติธรรมนะแล้วบอทก็ไปฟาดข้างหน้าไหมบอทมันรอผมนะบอทผมมันรอผมนะแต่ผมไม่มีปัญญาแซง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มหมดตัวแล้วว่ะผมมาหมดตัวแล้วว่ะแล้วก็แหกโค้งโค้งเดิมตามเคยฮะแม่งใครมันออกแบบแมปนี้ไว้สลัดผักเอ้ย <laughs> หรือว่าจากที่สองอะตกไปอยู่ที่สามอะกำลังจะตกที่สี่ฮะแล้วดูดิบอทคือแบบเหี้ยอะไรอะ what คือแบบอะไรอะมันต้องเบียดกูขนาดนั้นอะกูกูชนะหรอหรือว่าไงให้ดัดให้กูได้ที่สามก็ไม่ได้เนาะแม่งเหี้ยเหี้ยมาก นี่ดูมันดิฟได้ฮะรถขับหน้ามันดิฟได้ฮะใครเถียงคลิป เดี๋ยวเรารอก่อนว่าไหนว่างๆเดี๋ยวมาทำคลิปนี่นี่ดูไปเดี๋ยวเราไปลอง top speed กันดีกว่า ไปมามาดู top speed กันผมจะเริ่มจากตรงนี้นะผมจะจับความเร็วแม่งตั้งแต่ตรงนี้แหละแล้วบอกเลยว่าเป็นรถคลาสสองที่เปลี่ยนแค่กล่องกับหัวฉีดแม่งก็แรงแล้วบอกเลยนะบอกเลยถ้าเกิดจะเอาแค่ top speed นะมันแรงแรงเหลือๆเลยถ้าเกิดอะไรไปแข่งอ่ะต้องทำเยอะกว่านี้ <laughs> เอ้ยค้างกับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวคลิป ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปหน้าได้ไหมนะหรืออาจจะเป็นอีกรอๆหลายๆคลิปหรือว่ารออัปเดต patch หน้านะจะมาสอน drift รถขับหน้านะผมมีเจ้า เอฟ เค จอดอยู่คันหนึ่งนะ เอฟ เค Civic เอฟ เค อ่ะที่ทำไว้อ่ะเฮ้ยผมลองมา drift นะผม drift ได้คลาสหนึ่งด้วยผมบอกเลยเยี่ยมสุดยอดอ่ะ <laughs> อ่ะก็เนี่ยดูดิเดิมๆเดิมๆนะนี่เปลี่ยนแค่กล่องกับหัวฉีดนะครับมีหกเกียร์รถเดิมๆมันให้หกเกียร์ถือว่าให้มาเยอะเผื่ออนาคตนะเผื่อใครจะไปอัพเป็นแบบคลาสสี่คลาสห้าคลาสหกผมว่ามันมันก็ไหวนะถ้าเกิดแบบหน้ามันมา เออดูดิ สองร้อยหกสองร้อยห้านะครับสองร้อยห้าสองร้อยห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า หกสิบครับหกเอ็ดฮะหกสองฮะ ดูดูแล้วคลาสสองแรงกว่า อี โว อีก แต่ไม่แน่ใจว่า อี โว ถ้าเกิดเปลี่ยนกล่องหัวฉีดจะแรงเท่านี้ไหมหรืออาจจะแรงกว่าก็ได้หกสามมันดีอยู่ดีสองหกสามอ่ะเห็นแค่กล่องหัวฉีดนะกูย้ำว่ากล่องหัวฉีดนะเปลืองตังค์นะไม่มีตังค์ช่วงนี้ช่วงนี้จน เพราะจะสังเกตหลายคลิปนะ ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปแบบผมจะมีเหรียญทองอ่ะหนึ่งพันเหรียญทุกคลิปเลย แล้วก็ตังค์ผมจะมีอยู่สามล้านทุกคลิปเลยสามล้านสองสามล้านสามแล้วแต่แต่อันนี้ผมบอกเลยว่าแต่ละภาพไม่ค่อยเล่นนะ ติดงานก็ส่วนหนึ่งฮะ ดูอนิเมะก็ส่วน <laughs> แล้วก็ช่วงนี้กลับไปวาดรูปด้วยนะเผื่อฝากติดตามด้วยนะใน YouTube Short นะไปไปดูก็ได้ใน YouTube Short ว่าผมวาดรูป อ่ะนี่กูจะกดถ่ายรูปแล้วกดผิดนะ ไปกดเข้าหน้าแมปเฉยรถก็เลยหยุดนะ เลยต้องมาเร่งความเร็วถ่ายถ่ายรูปใหม่ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะก็ และนี่ครับคือเจ้า Ford อะไรวะ Ford Focus ปะวะกูลืม <laughs> เอส ที อ๋อโอเคคลิปนี้นะ ใครชอบกดไลค์กดใจกดแชร์แต่ว่าด้านแคร์นะก็อย่าลืมกด subscribe นะก็ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปต่อๆไปผมด้วยนะ ไม่ใช่แค่อยู่แค่เกมนี้นะเผื่อผมจะมีเกมอื่นมาเล่นให้ดูนะครับก็ตอนนี้ครับ see you ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ B-Boy Clash.